สวัสดีครับ วันนี้กลับมา คุยกันเกี่ยวกับเรื่องของตัว ตู้ control ลิฟต์สองชั้นนะก็มีคนติดต่อเข้ามาเยอะ แล้วก็มีคนสั่งทำเข้ามาเยอะด้วยนะครับ ก็ในชุดนี้จะเป็น ทางลูกค้าให้เรา ทำตู้ control ลิฟต์สองชั้น เอาไปติดตั้งกับร้านอาหารเหมือนเดิม แต่ว่างานนี้ลูกค้าให้เราจัดหาตัวมอเตอร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับที่เราเตรียมไว้ให้เนี่ยมันมีอะไรบ้าง ตั้งแต่มอเตอร์ตู้ control อุปกรณ์ที่แถมไปให้นะครับ เพื่อให้ลูกค้าสามารถติดตั้งงานได้ นะแล้วก็ลูกค้าเตรียมอย่างเดียวก็คือเรื่องของตัวโครงสร้างลิฟต์นะครับ แล้วก็เรื่องของการจุดติดตั้งมอเตอร์นะครับ จุดติดตั้งตู้นะครับ แล้วก็ลูกค้าก็ไปเดินสายไฟตามความยาวที่เหมาะสมของลูกค้านะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือจะเป็นตัวมอเตอร์นะครับ ตัวนี้ จะเป็นมอเตอร์รอกสลิงไฟฟ้านะ ตัวนี้จะเป็นของยี่ห้อโอกุระนะครับ ก็โมเดลจะเป็น อี โอ เค พี เอ สาม หนึ่งพันสองร้อย เอช นะครับ ตัวนี้จะเป็น มอเตอร์ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับ ก็ยกน้ำหนักได้ตั้งแต่ หกร้อย กิโลกรัมหรือไปจนถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัมนะครับ อันนี้คือตามสเปคเขานะ แต่สำหรับส่วนตัวผมที่ออกแบบไว้นะครับ ผมแนะนำว่าให้ ใช้ในการยกของไม่เกิน สามร้อย กิโลกรัมนะครับอ่า ตัวนี้นะครับก็จะเป็นสลิงหก หกมิลลิเมตรนะครับ ความโตสลิงนะครับหกมิลลิเมตร แล้วก็สายสลิงที่แถมให้นะครับ ก็ ให้ถึง ยี่สิบ เมตรเลยนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ โอเค ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่ตัวนี้ ซึ่งในตัวมอเตอร์เนี่ยมันก็จะมีตัวไอ limit switch ตัวนี้นะครับ ตัวนี้แล้วก็จะมีตัว capa ที่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จริงๆตัวมันเนี่ยมันจะมีแถมตัวรีโมทคอนโทรลตัวนี้มาให้ด้วยนะ แต่ว่าพอเราทำตู้แล้วนะครับ ก็คือจะไม่ได้ใช้ตัวนี้นะครับ ก็จะถอดออกแล้วก็เราก็จะเก็บไว้ให้นะครับ ในตัวกล่องนะครับก็จะมีเป็นอุปกรณ์จับยึดนะครับ ตัวนี้ ยึดมอเตอร์ต่างๆนะ ก็เอาไปติดตั้งกันดูนะครับ อันนี้เราก็ให้ไปเลยนะครับ ให้ทั้งกล่องไปเลยนะครับสำหรับตัวมอเตอร์นะครับ อ่า อ่ะคราวนี้ตัวต่อมาก็คือจะเป็นตัวตู้ control นะครับ ที่เราทำเอาไว้นะครับ ก็จะเป็น ตู้พลาสติกกันน้ำนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้สวยงามกว่านี้ อยากได้ตู้เหล็กก็สามารถสั่งเพิ่มเติมได้นะครับ อ่ะ รายละเอียดของตัวตู้นะครับ จะมีสวิตช์ emergency นะครับ ถ้าเราต้องการใช้งานให้เราบิดบิดหมุนนะครับ reset นะครับ แล้วก็ถ้าเราไม่ต้องการใช้งานให้เราตบ ไม่ใช้งานในที่นี้จะเป็นลักษณะที่ถ้าตัวลิฟต์มีปัญหาลิฟต์เกิดการขัดข้อง เกิดการติดขัดนะครับ ให้ให้ผู้ใช้งานวิ่งมาตบสวิตช์ emer ตัวนี้นะครับ พอตบลงไปปั๊บเนี่ยตัวกล่องจะไม่จ่ายไฟไปที่มอเตอร์ จะไม่ทำการสั่งควบคุมมอเตอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่า ตัวต่อมาก็จะเป็นตัวสวิตช์นะครับที่ใช้ในการกดขึ้นกดลงนะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ที่อยู่ติดตู้นะครับ เพื่อใช้ในการ maintenance นะ ก็จะมีกดขึ้นแล้วก็กดลงนะครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวสวิตช์ที่เอาไว้เลื่อนนะครับ เป็น on off ตัวนี้จะเอาไว้เลือกโหมดการใช้งานนะครับ off เนี่ยก็คือจะเป็น โหมดการใช้งานแบบ manual นะครับ on จะเป็นโหมดใช้งานแบบ auto โหมดใช้งาน auto หมายถึงอะไรนะครับ โหมดใช้งาน auto ก็คือการที่เรากดสวิตช์ปั๊บ จากชั้นหนึ่งนะครับลิฟต์มันจะวิ่งขึ้นไป ด้านบนนะครับ จนไปชนกับ limit switch อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ชั้น สอง แล้วก็ตัดการทำงานนะครับกลับกันนะครับ ถ้าเราอยู่ด้านบนนะครับลิฟต์อยู่ด้านบนเรากดสวิตช์ที่ตัวบนนะครับ ก็จะลิฟต์ก็จะวิ่งมาที่ด้านล่าง แล้วก็จะมาหยุดโดย limit switch ตัวล่างนะครับ อ่ะคราวนี้เรามาดูรายละเอียดในตู้นะครับ อ่ะในตู้ก็คือว่าจะมี main breaker นะครับ main breaker ตัวนี้ สิบห้า แอมป์นะครับ แล้วก็จะผ่านตัว ฟิวส์นะครับฟิวส์ตัวนี้ก็ สิบห้า แอมป์นะฮะแล้วก็จะผ่านรีเลย์นะครับ ตัว main relay ซึ่งไอตัว main relay เนี่ยก็จะถูกควบคุมโดยเจ้าตัว limit switch ด้านหน้านะครับอ่าซึ่งณตอนนี้นะครับเอ้ยโทษทีไม่ใช่ limit switch ตัวนี้จะเป็นอ่า emer switch ด้านหน้านะครับอ่าซึ่งถ้าเราต้องการใช้งานนะครับ ให้เราบิด แล้วมันจะมีไฟติดนะตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราตบ ถ้าเกิดว่าสวิตช์มีปัญหาลิฟต์มีปัญหา เราตบเดินมาตบตรงนี้ ก็คือตัวตู้ไอตัวตู้ก็จะไม่จ่ายไฟเข้าไปในทุกส่วนของตัวตู้นะครับ ก็คือจะตัดการทำงานไปเลยนะ คราวนี้ต่อมานะครับจะเป็นตัว รีเลย์แบบอ่าสี่ contact นะครับ จะมี สอง ตัว ตัวหนึ่งควบคุมลิฟต์แบบ อ่าให้มันขึ้นนะครับ อีกตัวหนึ่งจะควบคุมให้ลิฟต์ทำงานลงนะครับอ่าซึ่งก็จะสามารถควบคุมได้ทั้งแบบ auto และ manual นะครับ ก็คือเราออกแบบวงจรไว้แล้วนะครับ แล้วก็ตัวต่อมา capacitor นะครับ capacitor ตัวนี้จะเป็น capacitor ที่แถมมากับเจ้าตัว ตัวมอเตอร์นะครับ จริงๆมันจะอยู่ในนี้ แต่ว่า ด้วยความที่เราต้องย้ายวงจรทุกอย่างมาไว้ในนี้นะครับ เราก็เลย move มาไว้ตรงนี้มันจะสะดวกกว่านะครับ ก็ในนี้ก็จะไม่มีอะไรนะครับ ถ้าเปิดออกมาก็จะเจอสายไฟนะครับ วิ่งเข้าไปที่ขดลวดเลยโดยตรงนะครับอ่าอันนี้ก็จะมีเราก็จะมีสาย ground ให้ด้วยนะครับ ก็ลูกค้าเดิน ground ด้วยเพื่อป้องกันไฟดูดนะครับ โอเค ในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูตัวด้านท้ายกล่องนะครับ ท้ายกล่องก็จะมีเป็นอ่าเราเดินสายเอาไว้ให้นะครับ มีทั้งหมด สี่ ช่องนะครับ ช่องที่หนึ่งนะครับเป็นสายไฟเข้านะครับ ก็คือสายไฟเข้าจาก main breaker นะครับ ก็ขั้นต่ำนะครับเบรกเกอร์ต้อง สิบห้า แอมป์เป็นอย่างต่ำนะครับ เพื่อป้องกันกระแส spike ด้วยนะครับ ไม่งั้นมันเบรกเกอร์มันจะทิปได้นะ แล้วก็เบรกเกอร์ไม่แนะนำให้เป็นแบบกันดูด เพราะว่าพวกนั้นมันจะ spike ง่ายนะครับ ไอ้โทษทีมันจะ detect spike แล้วมันก็จะตัดเองแบบ auto นะครับ อ่ะตัวต่อมานะครับก็จะเป็นสายที่ วิ่งไปมอเตอร์นะครับอ่ะ หลายคนอาจจะอาจจะกลัวว่า เราต่อสายไฟให้แบบนี้นะครับ แล้วจะเอาไปใช้งานเองต่อเองเนี่ย มันจะทำง่ายทำยากมากน้อยแค่ไหนนะครับ เราจะมีตัว label mark นะครับ ก็คืออย่างเช่นตัวนี้ จะเป็น เอ็ม หนึ่ง นะครับ เราก็ต่อไปหา เอ็ม หนึ่ง นะครับ ตรงนี้ เอ็ม สอง นะครับ เราก็ไปต่อไปหา เอ็ม สอง นะครับ ตรงนี้ ต่อให้ตรงกันแค่นั้นนะครับ ตัวคือชุดนี้เราจะแถมไปให้เลยนะครับอ่า คราวนี้ตัวต่อมาก็จะเป็น ช่องที่เอาไว้ต่อไปหาสวิตช์ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ก็คือตัว button ตัวนี้ก็จะต่อไปหาสวิตช์ที่อยู่ด้านล่าง เป็นกล่องแบบนี้นะครับ ลูกค้าสามารถเอาไปติดกับ ตัวผนังบ้านหรือว่าตัวโครงลิฟต์ได้เลยนะครับ ก็จะมีสวิตช์ให้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ต่อออกมาอีกนะครับ ก็จะมีตัว limit switch ตัวนี้นะฮะ limit switch ตัวนี้ก็ด้านล่างด้านบนก็เป็น limit switch ประเภทเดียวกันนะครับ สลับสามารถสลับกันได้นะ อ่ะ คราวนี้ต่อมาก็คือตัวด้านบนนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ จะเป็นปุ่มกดแบบนี้ แล้วก็มี limit switch เหมือนกันนะครับ โอเค คราวนี้เรามาดู การทำงานของตัวตู้นะครับ เริ่มแรกนะครับ จะเริ่มจาก เอาที่ปุ่มนี้ก่อนเลยตัว emer switch นะครับ เรามาพูดกันอีกทีก็คือ ถ้าเราต้องการใช้งานนะครับ ให้เราหมุน บิดปุ๊บอ่าแล้วดูด้านใน ไฟตัวนี้จะติดนะครับอ่า แล้วก็ main break main breaker ต้อง on นะ ก็คือ main breaker เนี่ย on ค้างไว้เลยนะครับ ไม่ต้องไปสนใจนะ แต่ถ้าเกิดว่าเรา เราสับ main breaker ลงเนี่ย ก็จะไม่ทำงานเหมือนกันนะครับ ตัว main breaker เนี่ยเรา on ค้างได้เลยนะครับ อ่า คราวนี้ถ้าถ้าเกิดว่าใช้ใช้งานไปลิฟต์ค้างลิฟต์มีปัญหานะครับ ลูกค้าอ่าให้ user วิ่งมาตบตัวนี้นะครับ ตบปุ๊บ ตัว limit switch ตัวนี้เอ้ยโทษทีตัวรีเลย์ตัวนี้ก็จะตัดนะครับ ก็จะไม่ทำงาน โอเค อ่ะบิด on เหมือนเดิมนะครับ คราวนี้มาที่ตัว สวิตช์ on off ตัวนี้นะครับ มันจะมีปุ่มโหมดฝั่ง on และฝั่ง off นะครับ ฝั่ง off เนี่ยจะเป็นโหมด manual นะครับ manual คือกด แล้วก็ทำงาน ปล่อยก็จะไม่ทำงาน ซึ่งปุ่มเราจะมีให้สองปุ่มนะครับ กดขึ้นกดลงนะครับ คำว่ากดขึ้นก็คือ การที่เรากดขึ้นเนี่ยลิฟต์จะ ดึงสลิงกลับเข้าหาตัวเองนะครับ แต่ถ้ากดลงนะครับ ถ้าเรากดลงนะครับปุ๊บ ลิฟต์จะ คลายสลิงออกมานะครับ แบบนี้ เดินไปข้างหน้า เออ ปึ๊บเนี่ยเรากดลง ถ้าเราปล่อยก็คือจะหยุดการทำงานนะครับ กดขึ้นก็เหมือนกันครับ กดขึ้นกดปึ๊บก็จะดึงสลิงลิงสลิงกลับมานะครับอ่าแบบนี้ เดี๋ยวขอดึงไปไกลก่อน อ่าโอเค ก็ทำงานแค่นี้เลยนะครับโหมด manual คร่าวๆนะครับ ต่อมาจะเป็นโหมด <coughs> auto นะครับ ปึ๊บเราโยก auto ยกได้เลยนะครับ แต่ว่าโยก auto แล้วสองปุ่มนี้ห้ามใช้งานนะครับเพราะว่าถ้ากดถ้าเกิดว่ากดไปเนี่ยอ่ามันจะมีการต่อวงจรที่มันแปลกๆแล้วมันจะทำให้มอเตอร์เสียหายได้แต่ว่าแค่แป๊บเดียวไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองกดให้ดูก่อนก็ได้นะครับ กดปุ๊บเนี่ยมันจะโยกได้นะครับ แต่ถ้ากดปั๊บอีกทีนึงเนี่ยกดขึ้นกดลงมันจะเป็นแบบนี้นะครับ วงจรมันจะตัดแปลกๆนะครับเพราะฉะนั้นโหมด auto ถ้าเราโยก auto ไว้ปั๊บห้ามใช้สองปุ่มนี้นะครับให้เราไปใช้เจ้าตัวสอง สองตัวนี้นะครับ อ่ะ แล้วเขาถามก็คือว่าโหมด manual มีไว้ทำไมนะครับมีไว้ใช้ในตอนลิฟต์ค้างนะครับเพื่อเอาไว้ให้ลิฟต์เนี่ย กด ขึ้นไปสุดหรือว่าลงสุดเพื่อให้สามารถใช้งานในโหมด auto ได้
หรือไม่ก็ไว้ใช้ตอน setup
อ่าหรือว่าเอาไว้ใช้ตอน setup ในการทำงานนะครับก็คือถ้าเรายัง setup limit switch อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ก็คือให้เราใช้ manual ไปก่อนนะครับนะ คราวนี้ ก็จะมีอีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นฟังก์ชันพิเศษนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น ตัว ปุ่มนะครับที่อยู่ด้านบนนะครับอยู่ชั้นสองก็คือจะต่อท่อต่อสายไปใช้ด้านด้านบนนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น limit switch ด้านบนนะครับถ้าตัวลิฟต์นะครับ มีการชน limit switch หรือว่าลิฟต์เนี่ยอยู่ด้านบนแล้วนะครับ ตัวนี้จะจะจะโยกนะครับมันจะตัดแบบนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวนี้ถือไว้ก่อน อ่าซึ่งถ้าโหมด manual นะครับเรากดขึ้นอีกนะครับมันควรจะต้องไม่ขึ้นนะครับซึ่งของเราเนี่ยจะมีฟังก์ชันนี้เพื่อป้องกันลิฟต์พังเสียหายนะครับถ้าเรากดขึ้นนะครับกดขึ้นปุ๊บ ตัวลิฟต์ก็จะไม่ทำงานนะครับอ่าเพื่อเป็นการ safety ว่าถ้าลิฟต์อยู่ด้านบนแล้วนะครับตัวสลิงจะไม่ดึงต่ออีกนะฮะ คราวนี้ฟังก์ชันนี้ก็สามารถใช้กับด้านล่างได้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าข้างล่างโยกเหมือนกันนะครับ อ่าแล้วเราไปกดปุ่มนะครับลิฟต์สมมติลิฟต์อยู่ด้านล่างนะครับเรากดปุ่ม ลิฟต์ก็จะไม่ลงนะฮะอ่า ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับโหมด manual นะครับง่ายๆ กดขึ้นกดลงธรรมดาเลยนะครับอ่ะคราวนี้ต่อมาก็คือจะเป็นโหมด auto นะครับเราโยก on นะฮะเหมือนเดิมนะครับโหมด auto ห้ามกดสองปุ่มนี้นะครับเด็ดขาดนะครับ อ่ะคราวนี้ต่อมาก็คือมาดูกันนะครับโหมด auto ตัวนี้นะครับจะเป็นปุ่มที่อยู่ด้านบนนะครับเป็นชุดที่อยู่ด้านบนชุด limit switch นะครับแล้วก็มีปุ่มด้วยนะครับ ถ้าลิฟต์อยู่ด้านบนชั้นสองนะครับ ก็คือลิฟต์ไอ้ลิฟต์มันจะชนกับตัว limit switch เนาะแล้วถ้าเราต้องการให้มันลงไปด้านล่างนะครับเราก็แค่กดตัวนี้กดปุ๊บ อ่านี่ปล่อยปล่อยดึงออกไปอ่าลิฟต์มันจะเลื่อนลงไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าลิฟต์ตัวลิฟต์มันจะไปชนกับ limit switch ด้านล่าง ถ้ามันไปชนปุ๊บ ตัวตู้ก็จะตัดนะครับ ซึ่งเหมือนกันนะครับถ้าลิฟต์อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วเราลิฟต์อยู่ด้านล่างก็คือตัว limit switch เนี่ยมันจะชนกับตัวตัวลิฟต์เนาะเรากดปั๊บ อ่า มันจะดึงลิฟต์กลับมานะครับจนกว่าลิฟต์มันจะตัด ตัว limit switch ด้านบนนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นง่ายๆประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการทำงานนะครับ
อืมแต่ปุ่มจะกดไม่ได้ถ้า limit ไม่ชนนะ
อ่า ซึ่งถ้า ลิฟต์อยู่ระหว่างชั้นนะครับสมมุติว่ามันมีปัญหานะครับลิฟต์มันอยู่ระหว่างชั้นเลยนะครับก็คือจะไม่ชนทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ อ่าเราจะไม่สามารถกดสองปุ่มนี้ได้เลยนะครับ อ่ากดปุ๊บลิฟต์จะไม่ทำงานนะครับ
เพราะมันต้องชน
อ่าเพราะมันต้องชนตัวใดตัวหนึ่งก่อนนะครับ คราวนี้นะครับถ้าเกิดว่าลิฟต์มันมีปัญหานะครับค้างอยู่ระหว่างชั้นก็คือ มันไม่สามารถกดสองปุ่มนี้ได้ถ้าอยู่โหมด auto เนาะถ้าอยู่โหมด auto นะครับ แล้วลิฟต์มันอยู่ระหว่างชั้นไม่ชน limit switch เลยทั้งบนและล่างนะครับมันจะไม่สามารถกดสวิตช์ตัวใดได้เลยนะครับจะไม่ทำงาน นะครับ อ่ะเราต้องเดินกลับมาโยก ให้มันเป็น manual นะครับเราห้ามกดตรงนี้ก่อนนะครับเราต้องโยกเป็น manual ก่อนนะครับแล้วก็กด อ่ากดขึ้นกดลง เพื่อให้มันขึ้นหรือว่ามันลงไปจนกว่าจะชน limit switch ตัวนั้นๆนะครับ อ่าอันนี้จะเป็น เงื่อนไขนะครับที่เราทำเอาไว้นะครับก็คือเพื่อ safety ต่างๆนะครับ อืม ก็นี่คือเป็นอุปกรณ์ที่เราแถมให้ทั้งหมดนะครับก็คือจะมีมีตู้ main นะครับมีตัวสวิตช์ด้านบนสวิตช์ด้านล่างมี limit switch บนล่างนะครับอย่างละชุดแล้วก็ตัวมอเตอร์ก็ถ้าลูกค้ามีมอเตอร์อยู่แล้วนะครับก็แจ้งสเปคมอเตอร์เรานิดนึงนะครับว่าเป็นมอเตอร์แบบไหนนะครับถ่ายรูปส่งมาให้เราดูนะครับเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับ โอเคแล้วก็เรื่องของ main breaker นะครับคือ ตัว ตัวไฟโทษทีตัว main breaker ที่จะต่อสายไฟเข้าไปที่ตัวตู้นะครับขั้นต่ำก็คือสิบห้าแอมป์นะครับเพราะว่าตัวเบรกเกอร์ด้านในแล้วก็ตัว ฟิวส์ด้านในเนี่ยเราเป็นสิบห้าแอมป์นะครับสายไฟนะครับ สองช่องนี้นะครับที่เป็น ไฟเข้ากับไฟออกเป็นมอเตอร์นะครับต้องใช้ สายไฟสายเบอร์ สองจุดห้า square mil นะครับเพื่อ ความปลอดภัยนะครับ แต่ในส่วนของตัว สายไฟที่วิ่งไปหาตัวปุ่มควบคุมนะครับก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้สายไฟเบอร์ใหญ่นะครับเบอร์ หนึ่งจุดศูนย์ ก็พอนะครับ โอเคก็วันนี้ประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ทักมาได้นะครับ ทั้งชุดนี้ก็จะอยู่ที่หลักประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวรอพี่เขาเอาอุปกรณ์ไปติดตั้งแล้วก็เดี๋ยวถ่ายมาให้ชมนะครับเนื่องจาก ลิฟต์ชุดนี้ไปอยู่ที่ภูเก็ตนะ ก็อยากจะตามไปติดตั้งเหมือนกันนะครับแต่ไกลเกินไป โอเคบ๊ายบาย